จริงมามามา
เฮ้ยคัลแลนสวยมาก
ว้าว มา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 
คัลแลนเก่งมาก คัลแลนเก่งมาก
จริงเหรอ
โอ้ คัลแลน
happy ใช่ไหม
ใช่
ต้องรู้สึกน้ำก่อน โอ้น้ำไม่เย็นมาก
ไม่เย็น
โอเคไหม
แบบนี้
มามามา
ดีไหมรู้สึก
ว้าจริง
เฮ้ย happy มาก ต้องขอบคุณคัลแลนจริงๆเฮ้ยสวยมาก
โฟโต้หนักขึ้นมามามาเช็คก่อน